ครับวันนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับ มีทั้งวิดีโอและรูปถ่าย กับการเที่ยววัดไชยวัฒนาราม พระเนียดของช้างแล้วก็ศาลหลักเมือง ก็พบกันใหม่ที่อื่น พบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
YouTube นะครับ แผนของเราวันนี้จะไปศาลหลักเมืองอยุธยาครับ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แล้วก็ไปวัดชัยวัฒนารามไปใส่ชุดไทย ไปลุยกันเลยครับตอนนี้เราก็ถึง
นอนไม่หรือว่าบอกว่าอีนิดหนึ่งนั้นไม่รู้
โรจนะ ประตูเอ มีเสบียงเลยครับ
ก็น้ายังบ่นอยู่บอกว่าปีนี้ไม่ได้ไหว้พระ
เสบียงของเราก็มีลูกอม
เพราะว่าไอ้ใหม่มันต้องขายปลาตลอดแล้วไอ้ก่ายมันขายกุ้ง
ถ้าไม่พอมีอย่างเงี้ยลูกอมเราเยอะลูกอมเราเยอะนะครับหน้าตลาดแกรนครับอยุธยา ตลาดแกรนเลี้ยวขวาไปตลาดแกรนอยุธยาโจ๊กเลย เอาละครับต่อไปจะเป็นเจดีย์วัดสามปลื้มข้างหน้าครับเป็น
นี่ถ้าน้อง
signature ของอยุธยา
ยา
อยู่กลางถนนเลย
อยากอยากมานี่บ่อยๆยังมานอนที่วังน้อยแต่งเสร็จ
ต่อไปเราจะขึ้นสะพานปรีดีพนมยงค์ใช่ไหมเขาเรียกสะพานอะไร
ว่า
ก็จะมีอ๋อตรงนี้เป็นแม่น้ำป่าสักครับเห็นไหมครับแม่น้ำป่าลงจากสะพานมาเราก็จะเจอแยกคลองมะขามเรียงตรงไฟแดงเลี้ยวขวาไปนะครับจะเป็นแยกคลองมะขามเรียงอ่าตรงขวามือจะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
ยา
โอ้โคมไฟครับเป็นรูปช้างรูปช้างเมื่อก่อนทำเป็นรูปหงส์โดนสั่งรื้อหมดเพราะชื่อมันคล้องจองกับหงสาหงสาวดีก็เลยถูกเปลี่ยนเป็นช้างแทนใช่ครับนี่ก็เป็นแยก
หายเรามาเดินขายชนชายหาด
แยก โรงเรียนอยวอยวอ
อยุธยาวิทยาลัย
จังหวัดสัญลักษณ์ของพระนครศรีอยุธยารูปช้าง
บวชก็ไม่สนุกมันไม่เหมือนพวกไอโอ๊ตอันนี้อันนี้นึกในใจเองเพราะว่าคนมันไม่เหมือนกัน
ถนนสวยนะครับอยุธยา นี่เป็นมหาวิทยาลัยพระนครศรีอยุธยา
กระดอกกระแดกกระดอกกระแดกไอ้ห่า
อ่าวคเรียกวค วกวกอ่ะ อันนี้ขวามือจะเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาหรือเป็นศาสตร์
เอ้ยศาลกลาง
อันนี้เป็นศาลากลางเก่าใช่ศาลากลางเก่าเอาวันนี้มีงานรัน
กีฬาสีน่ะ
มาเจอรันพอดี
ฮอนด้ารัน
รันอยุธยา
ฮอนด้ารันสองพันยี่สิบสี่
อันนี้เป็นศาลาศาลากลางเก่าอยุธยาครับ ตอนนี้ย้ายไปอยู่โซนโลตัส
เออ
เดี๋ยวเราวนจอดที่ ปางช้างนะครับ ดูช้าง
สร้าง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  น้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่า
เราจะไปดูช้างกันไปเลยครับ
สร้างเบาๆ จมูกเบา
แต่เป้าหมายของเราคือกราบศาลหลักเมือง รถรถรถใหญ่รถใหญ่ เราจะข้ามถนนครับ
ชื่อระวังรถ
ได้ครับรถ ซ้ายซ้ายซ้าย ตกใจหมดเลยอ๋ออยู่นี่ ใช่ไม่ใช่ อ๋ออยู่นั่นนะ เฮ้ย โอ๊ต พัดลมพัดลม พัดลมอยุธยา
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่พัดลม
อันเท่าไหร่ยาย ยี่สิบบาทนะ บาทเอามาสิตังค์
ไม่ได้เอาตังค์
เราจะซื้อพัดลมยาย ยี่สิบนะยายนะ ขอบคุณครับ ได้พัดลมมาแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้
อ่ะอ้วน น้าปูนก็ก็ให้คุณวิลลี่มันซื้อมันเอง
โอ้
โอ๊ตเอาดอกไหนเนี่ย
ดอกไม้สวยมาก
โอ๊ตอ่ะไหนกี่คนแล้วนะ
เราจะไหว้กันตรงไหน อารินระวังลูก
เรายังไม่มีธูปเทียน
เอาเป็นครับอ่านี่สารหลักมาหนึ่งสอง ครับ ดอกไม้ไว้ข้างในเหรอครับ อ๋อธูปให้จุดข้างนอก โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วธูปมาแล้ว ธูปกี่ดอก
กลับกลับหัว
ธูปเก้าดอก อ๋อพัดลมได้พัดลมมาเหมือนกัน รอคิวจุดไฟ
คือว่าตรงนี้
ถอดรองเท้าไหม
ถอดดิ
เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ขึ้นข้างบนครับ นี่เรามาอยู่ที่ศาลหลักเมืองไหว้เสร็จแล้ว เอ๊ะได้พัดสีเขียวมาสองอัน ซื้อโดยไม่ได้นัดหมายนะเอาสีเขียว
เขายื่นสีเขียวมาให้
พัดลมพัดลม
อย่าบังหน้าสิ
พัดแรงๆเอาใครพัดแรงกว่ากัน
เรามาเล่นแต่เดียวกับพวกเราอะ
มาแล้วครับพี่โอ๊ตมาแล้วครับ
นี่ชื่อช่องอะไรคะ
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ขอให้
ตรงนี้
ขอพรให้อะไรครับ
ให้ ให้แน่น
อะไรนะ
ให้ครอบครัวแน่น
อ๋อแน่นแฟนแน่นแฟน
ๆเป็น เหมือนเข็มตอกพื้น เสาหลักอ่ะ
ช้างเยอะมาก อ๋อของจริงของจริง ของจริงนะเนี่ย เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดี อ่า จับมือลูก ซื้อกล้วยเดี๋ยวไปซื้อกล้วยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดมงคลบพิตร
หนูเคยมาแล้ว
ที่นู่นที่นู่นที่นู่น
ที่นู่น ที่วัดมงคลบพิตร
อยากป้อนอาหารปลา
จะมาเจอเด็กสองคนนั้น
สมาชิกใหม่ นี่ไงนาริ
ใช่เลย ใช่เคยมา
อ๋อ
ครูพามา
อยู่นี่อยู่นี่อ่ามีที่จอด
ใช่
สุดยอดเลย เราเข้าไปที่มบพิตรกันครับไป ไปนั่นลงไปยืน
ปวดฉี่อ่ะ
อยู่ซ้ายมือ วนไปซ้ายมือ อ่ะ อ่ะนึกว่าคุณจะไม่ลง
แม่ขอผ้าอ้อมน้องหน่อย
ลงมาลงมา เอาระวังระวัง โอ้มีของกินเยอะมาก อลังการมาก
ฝากแม่ค้าได้นะเขาบอก
โอ้เหลืองอลาม เหลืองอลาม มา มาที่ห้องน้ำ เราอยู่ในวัดเราต้องสุภาพ ห้าบาท ห้องน้ำวัดห้าบาท ขอข้อมูลวัดนี้นะครับเป็นวัด ตั้งแต่สมัยไหน
ประมาณสามถึงสี่ร้อยปีที่แล้วได้
โอ้
เขาเรียกอะไรเด็กๆเล็กๆวิ่งหาช้างเราจอดรถเปิดปุ๊บ ช้างพี่ช้างช้างช้าง
อ๋อ
ช้างพี่
เจอมาแล้วเมื่อกี้ ซื้อมาสองตัว
ช้างช้างพี่
ซื้อมาสองตัว ตัว
ผมคน
ละยี่สิบ
คนอยุธยาแท้ผมไม่เคยซื้อ
โอเคผมซื้อผมช่วยน้อง เด็กน่ารัก เอลิน
ไม่ใช่แล้วเต็มกล้องเลย
มา ไปเลยไป มาถึงแล้วครับวัดมงคลบพิตร
ต่อเต่า
อะไรอ่ะ
อันนี้ นมเต้า
มี ที่เผากระดาษเงินกระดาษทอง แปะที่แปะได้หมดเลยที่ตรงไหนตรงไหนดำๆเราก็แปะให้สวยๆไง ระฆังหนึ่งร้อยปี
ใช่ผ่านมาร้อยปีแล้ว
ทหารมีทหารญี่ปุ่น คานิจิวะ โอ้มาแล้วครับ เบอร์สาม
อีกอันหนึ่ง
อ่ะ
อีกอันหนึ่งมันสีชมพู
สองสอง นี่สามตัวเลย สามสองสองครับ เราวนมาที่ ตัวเมืองครับตลาดหัวรอ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือระวัง ระวังยาย เตี๋ยวเรือรถโจ๊ก เตี๋ยวเรือรถโจ๊กนี่ ไปไป มีแคบหมูด้วยเอ็ม กรอบมากนะ
เรากินวันนั้นน่ะ
เอ็มสั่งเป็นหมูน้ำตก ไม่ผักสามชาม มีเหลือง
เต็มโต๊ะ
มีเหลืองเนื้อเปื่อยลูกชิ้น จริงเยอะนะยี่สิบบาทเนาะ ยี่สิบ
นี่ต้องคนหมูเต๊ะ
เอาไม้หนึ่ง อืมอร่อยมาก เส้นก็อร่อยมาก ถ้วยละสอง อืม ที่จริงแล้วอร่อย คุณเยอะมาก ยี่สิบบาท
ไม่รวมเลย
รสโจ๊ะอ่า มันมีครบรสนะ บางคำก็เค็ม บางคำเปรี้ยวบางคำหวานเราต้องคนก่อนใช่ไหม เดี๋ยวดูเนื้อเปื่อยเอาเนื้อเปื่อยดีนะยี่สิบบาท ลูกชิ้นก็ดี เราจะ เลี้ยวซ้ายไปที่วัดชัยวัฒนาราม
ไหนอ่ะ แล้วเหรอ
นี่หลังคาวัดชัย เราจะมาซื้อบัตรกันนะครับ เอาร่มไปเลยร่มร่มร่มเอาร่มด้วย เอาไปด้วยไปด้วย
เอามา
这是出来，各位往这边走出来就可以了，比较近。
เจนจิน
进去这边绕一大圈，出来走这边出来就可以了。啊，比较近是来这边出口啊。
โอเค อืม ถามมาทำไมเนี่ยไปโน่น ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ เราได้แล้วครับ บัตรเข้าสิบบาท
ที่นี่ไม่มีขายรองเท้าครับ
ที่นี่เขาเรียกวัดอะไรครับ
วัดชัยวัฒนารามครับ
โอเค วัดชัยวัฒนารามทำไมมีคนมาเยอะจังครับ
เนื่องจากมีละคร ตอนเมื่อเมื่อประมาณสองปีแล้วก็พรหมลิขิต เอ้ย
โอเค
บุพเพสันนิวาสเออ แล้วก็มา
กระแสกระแสชุดไทยมาอ่า
ใช่ใช่ชุดไทย นางเอกมายืนโผล่อยู่นี่แล้วนั่นแล้วก็
อ๋อโห
ก็เลย
เกิดกระแสเอ่อ
เกิดกระแสใส่ชุดไทย
เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เลย
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยร้านไม่มีนะร้านขายไปเช่าชุดอะไม่ไม่ค่อยมีมีอยู่ไม่เกินสามร้านหรอก
อ่า ใช่
แต่ตอนอ่าแต่ตอนนี้ปุ๊บมีที่จอดรถมีอะไรเพราะว่าที่ที่วัดเนี่ยที่จอดรถน้อย
บูมบูม เออ
จอดได้ไม่ถึงห้าสิบคัน
ก็เกิดเศรษฐกิจดีขึ้นแถวนี้
ทุกวันคนเยอะทุกวัน
อ๋อมันมาจากกระแสละคร
ใส่ชุดไทยคนเฒ่าคนแก่เขาก็มาเดินเที่ยวกัน
อ๋อ
ถือดาบบางคนถือดาบ
แล้วคนที่ดับ
ซื้อน้ำเสร็จปุ๊บ ชักเลย
ชักดาบไม่ไม่ใจ
ไม่ไม่จ่าย
ไม่ไม่ใช่ นี่ตัดออกครับ
มุมนี้เข้ามุมนี้
หลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลังแดดมันจ้าจัดเอาเดินครับเดี๋ยวจะม้วนให้ดู สวยมากๆสวยมากๆ มากๆ
ดูนี่
เข้าไปเร็วเข้าไป เข้าไปเดินไป
ไปเร็วๆก่อน
จัดระเบียบก่อนจัดระเบียบก่อน ครับวันนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับมีทั้งวิดีโอและรูปถ่าย กับการเที่ยววัด ชัยวัฒนาราม พระเนียดคลองช้างและก็ศาลหลักเมือง ก็ พบกันใหม่ที่อื่น พบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ